มีร้านที่เป็นมิชลินไกด์ Rotterdam ด้วยนะ
แล้วเราก็เข้าสู่ Rotterdam แล้วเราก็มาถึงตัวสะพาน เป็นไอดอลสะพานพระราม 8 บริเวณนี้แหละที่เขาเรียกบ้านกล่อง จริงๆเป็นโรงแรมที่มันสร้างคล่อม อยู่บนถนนของเมืองแหละ โรงแรมก็อีกอย่าง เราก็ไปถ่ายรูป เป็นไงครับตื่นเต้นไหมฮะ เจอบ้านเอียงๆ
มาถึงแล้วค่ะ
ตื่นเต้นไหมครับจะได้กลับไปทำงานแล้วครับ
เริ่มรู้สึกเครียดอะค่ะ
แล้วเจอลูกน้องอีกไหมครับ
ตอนนี้เรื่องรายงานอย่างเดียวค่ะ
ใต้บ้านกล่องก็เป็นคาสิโนละ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูข้างในกัน นี่คือด้านใน ปรากฏว่ากล่องเหล่านั้นก็คือ หลังคา <laughs> เขาบอกว่าถ้ามองไปข้างบนมันจะเป็นดาว
เออ Rotterdam
ก็คือแต่ละแท่งเนี่ยก็คือ จะเป็นเบอร์ห้อง แล้วก็ขึ้นไปข้างบนก็เป็นที่พัก โอ้โหเป็นห้อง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 ไป ของโรงแรมนี้ นี่ละ แต่ละห้องแต่ละห้อง อยากจะดูจังก็ขึ้นไปยังไงไปกระไดขึ้นไปเหรอ แล้วห้องพักก็เป็นยังไงนะ เป็นร้าน souvenir อีกแล้ว
ก็เป็นกล่องอีกอ่ะ คูบุสช็อป
แปลว่าลูกบาศก์
เออลูกบาศก์
นอกจากบ้านกล่องแล้วก็มีศิลปะเยอะแยะไปหมด สวยไปหมด รักนี่ก็คือสถานีเมโทรแหละสถานีหนึ่ง แล้วเดี๋ยวเราจะไปดูอาคารทรงโค้ง สร้างหลายพันล้านยูโรเขาบอกเป็นโดมเป็นอะไรเหมือนกับที่สิงคโปร์มั้ง แต่อยากรู้ว่าใครเรียนซูเปอร์สโตร์ใช่ไหม เดินเข้าไปข้างในสิ พอเข้ามาในโดมเนี่ยเราก็จะเห็นว่าเนี่ยก็ทำเป็นบรรยากาศ
ที่ข้างในมีร้านเยอะแยะเลยไปดูคล้ายๆ
ศิลปะ
food court อ่ะ
ที่เห็นเป็นห้องช่องช่องนั่นคงเป็นห้อง
เขาแบบหมาไม่เป็นระเบียบ
เพราะเรากำลังจะไป นี่คือโดมที่ว่าเนี่ยแหละ โอ้โห เขาทำให้เป็นพื้นที่โดม ถ้าเป็นเพื่อการค้าแล้วก็สรุปเป็นการลงทุนที่น่าทึ่ง
ไม่น่าจะคุ้มเลย
ก็เหมือนกับสร้างตึกแถวสองแถวสองฝั่ง ด้านบนก็ทำหลังคาโค้งก็หากันแล้วทำเป็นโดม แล้วก็เป็นศูนย์การค้าอยู่ข้างใน ก็คงเหมาะสำหรับเมืองหนาว หน้าหนาวหิมะออกหิมะตก ทำเป็น ก็สรุปเป็นเมืองที่ ลงทุนเพื่อ space Public Space สำหรับประชาชน เป็น hard ก็เรียกอะไร hardscape hard landscape ต้นไม้น้อยแต่ว่า พื้นที่ space ค่อนข้างเยอะ ก็เท่ไปอีกแบบ ตอนนี้ สองทุ่มครึ่งเราก็มาถึงเมืองเฮก ชายทะเลเมืองเฮก แล้วก็มาจอดรถที่เนี่ยแหละที่บูโรวาที่ก็เป็น inter parking เหมือนกัน ค่าจอดรถก็ประมาณ ชั่วโมงละ2 ยูโร เขาก็แนะนำอะไรต่ออะไรไว้ดูไม่รู้เรื่องเลย
ไม่เป็นไรนายเข้าไปก่อนเลย
อ่าฮะ
เรียกว่าอะไรนะ
เฮก
เอเชียติก
นี่เขาก็ทำร้านแบบรับ อุณหภูมิที่หนาวเหน็บนี่มีไฟผิงให้ด้วย ฮะ ใช่ไหม ไม่ก็คือเนี่ยแหละเพื่อให้อบอุ่นไง ใช่ใช่ริมหาด อ๋อ ก็บอก นี่ก็ สร้างสะพานยื่นออกไปเพื่อกิจกรรม ค้าขายจริงๆแต่คงปิดหมดแล้วล่ะเนี่ย ข้างบน เฮก ยาม2 ทุ่ม เรากำลังพิจารณาเลือกร้าน
อยากนั่งมองตะวันตื่นนอนนริมฝั่งโค้งทุกๆวัน เดินเล่นเคล้าสายหมอก ยามเช้า กาแฟบางๆร้อนๆสักแก้วไม่ต้องรีบร้อนค่อยๆเป่า จีบชีวิตเบาๆ ค่อยเป็นค่อยไป ก็รู้ว่าโลกหมุนไวเวลาเดินไปทุกวินาที บ้านเรานี้ไม่นานก็ต้องเปลี่ยนแปลง แต่ถ้ามีรักและความเข้าใจ ค่อยๆเสริมค่อยๆแต่งบางอย่างอาจเปลี่ยนแปลงแต่ไม่เปลี่ยนไป สายน้ำของเราไม่ใช่ของใคร สายน้ำไหลชีวิตคนก็คงไหลตามวันพรุ่งนี้จะเป็นอย่างไร จะโหดร้ายหรือสวยงามอยู่ที่เราตอบคำถามหัวใจตัวเอง อยากเก็บดวงตะวันยามเช้าให้เป็นอย่างนี้ทุกๆวัน เก็บรักและความผูกพันเอาไว้ เก็บคืนวันบางๆเบาๆชีวิตที่เรียบง่ายก่อนที่ความสีวิไล จะทำร้ายเรา ก็รู้ว่าโลกหมุนไวเวลาเดินไปทุกวินาทีบ้านเรานี้ไม่นานก็ต้องเปลี่ยนแปลงแต่ถ้ามีรักและความเข้าใจ ค่อยๆเสริมค่อยๆแต่งบางอย่างอาจเปลี่ยนแปลงแต่ไม่เปลี่ยนไป สายน้ำของเราไม่ใช่ของใคร สายน้ำไหลชีวิตคนก็คงไหลตามวันพรุ่งนี้จะเป็นอย่างไร จะโหดร้ายหรือสวยงามอยู่ที่เราตอบคำถามหัวใจตัวเอง วันพรุ่งนี้จะเป็นอย่างไร จะโหดร้ายหรือสวยงาม อยู่ที่เราตอบคำถามหัวใจตัวเอง สายน้ำของหมู่เฮาบ่ใจของไผ สายน้ำไหลชีวิตเฮาก็คงไหลตาม วันฟูกนี้จะเป็นจะได้ จะโหดร้ายหรือสวยงาม อยู่ที่เฮาตอบคำถามหัวใจตัวเอง อยู่ที่เราตอบคำถามหัวใจตัวเอง